แมทชอบมองดูดวงดาว และวันนี้ดวงดาวก็จะให้โชคแก่เขา โลกจะแตกแล้ว หลบกันแล้วเข้า ใครมาจากนอกโลกกันล่ะเนี่ย ไข่เอเลี่ยนอย่างนั้นเหรอ เฮ้อไม่สิ ฉันควรจะแก้ไขปัญหานี้ อุ๊ยอุ๊ยมนุษย์ตัวจริงเสียงจริงนี่นะ น่ารักจังเลย กินแตงโมหน่อยสิ เพนนี่สีฟ้า อีแหละ มันชมพูเกินไปอ่ะ แต่ว่าฉันแก้ไขมันได้ ดูสิ แตงโมสีฟ้าดูสวยดีนะ ขอบใจมากนะจ๊ะ อร่อยมากเลย เฮ้หวัดดีแมท แว่นสามตาของฉันน่ะมองเห็นทุกๆอย่าง What? ตัดเลนแว่นออกจากแว่นตาที่พังแล้วนำไปติดเข้ากับแว่นปกติ ติดถ่านไฟฉายขนาดจิ๋วลงไป น้อยแน่ยายเคอร์ที่สีชมพูไปเอาแมทอีกแล้วเหรอฮะได้ไงกันน่ะ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างเดี๋ยวนี้เลย จงจ้องมองอย่างโกรธเคืองดวงตาที่สามของฉันว้ายห่วงยางของฉัน ช่วยด้วย มันจะต้องเป็นฝีมือของยายเพนนีสีฟ้าแน่ๆเลย ฮ่าฮ่าศัตรูหัวใจของฉันไปได้สักที ที่นี่ก็ถึงตาฉันแล้ว เอ๊ะว่าไงจ๊ะแมท ฉันแอบมองเธออยู่นะจ๊ะรู้ตัวไหม ว้าว ดูลูกโป่งนั่นสิ ลองเป่าซิมเพิลดิมเพิลของฉันดูบ้างดีกว่า ฮะฮะเลิกหักซิมเพิลดิมเพิลนั้นได้แล้ว อันนี้ฉันมีหมากฝรั่งแบบพิเศษอยู่ หยดสีผสมอาหารลงบนหมากฝรั่ง นำไปละลาย คนๆให้เข้ากันแล้วปั้นให้เป็นรูปครึ่งวงกลม ใส่สีผสมอาหารสีขาวลงไปในหมากฝรั่งที่เหลือ แล้วปั้นให้เป็นฐานสำหรับซิมเพิลดิมเพิลใส่ครึ่งวงกลม2สีเข้าไปในฐาน แล้วกดให้แน่นๆ ว้าวว้าวงั้นก็ลองเลยดีกว่า สีฟ้าสำหรับเพนนีและสีชมพูสำหรับเคอร์ที่ เคี้ยวซิมเพิลดิมเพิลแล้วผ่อนคลายดีจังเลย อ่ะที่นี่เรามาแข่งขันกันดีกว่าว่าใครจะเป่าลูกโป่งได้ใหญ่ที่สุด และนี่ก็คือขนมของเธอเพนนีสีฟ้าและนี่ก็คือของเธอเคอรี่สีชมพู แต่ก็แน่ใจเหรอแล้วถ้าเกิดว่าฉันสลับกันล่ะมาทดสอบสัมผัสพิเศษของคุณกันดีกว่าว่าขนมอันไหนมีไส้สีฟ้าและอันไหนมีไส้สีชมพู คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะแล้วเราจะมาดูกันว่าจะมีคนทายถูกกี่คนกันนะ พร้อมกันหรือยังแต่ว่าเราจะโชว์คำตอบในตอนท้ายของวิดีโอกันอยู่นะ เอ๋ทำไมสีชมพูถึงได้หมายถึงผู้หญิงตลอดเวลาเลยล่ะฉันเข้าห้องน้ำห้องนี้ไม่ได้อะดิ ฉันจะต้องแก้ไข ที่นี่ก็ถูกสีแล้ว <laughs> เข้าห้องน้ำได้อย่างสบายใจสักที แล้วฉันจะต้องเข้าห้องน้ำไหนกันล่ะเนี่ยโอ้ย เอาแมทสวัสดีว่าแต่เอาครีมกันแดดหน่อยไหม เอาสิเอามาฉันจะปล่อยให้หนวดเขาไหม้ไม่ได้หรอก อะอย่าให้ <laughs> เป็นไงเป็นไงผิวฉันแทนหรือยังหล่อเหลาปะล่ะฮ่อ เอ้ยฉันดูเหมือนนกฟลามิงโก้สีชมพูเลย เคอร์ที่ แล้วเคอร์ที่สีชมพูอยู่ที่ไหนกันนะ ไม่ได้อยู่ที่นี่ ไม่อยู่ที่นี่เหมือนกัน ถอยออกไปนะ อยู่ไหนของเขากันนะเอ๊ะฮะเพื่อนๆช่วยหน่อยได้ไหมคอมเมนต์ด้านล่างแล้วบอกหน่อยนะว่าเคอร์ที่สีชมพูอยู่ตรงไหนกันเหรอเคอร์ที่ ลิปสติกแท่งใหม่ของฉันคือของเล่นคลายเครียดสีฟ้า เติมเครื่องสำอางชนิดผงสีฟ้าแวววาวลงบนลิปกลอสแล้วนำไปละลายในไมโครเวฟ เทส่วนผสมลงไปในหลอดลิปสติกแบบใส ทิ้งไว้15นาทีเพื่อให้มันแข็งตัว ทากาวติดเล็บปลอม แล้วติด Pop It ลงไป ไอ้นี่เธอเลิกแอลแมทได้แล้วเคอร์ที่พิงว้าวว้าวว้าวเซอร์ไพรส์จังเลยอะไรกันเนี่ย จูบสีฟ้าเธอไม่มีหวังหรอกนะเธอหยุดจูจุ๊บ Pop It ของฉันไม่ได้หรอกฮะหยุดได้สิและนี่ก็คือหน้ากาก Pop It สีชมพูจ้า ไม่มีจูบในไหนจะถึงเธอได้แล้วนะแมท ที่รักครับพร้อมที่จะดูเพศลูกหรือยังครับเดี๋ยวฉันช่วยนะไม่เดี๋ยวฉันจะช่วยเองเอากลับมานะฉันมาก่อนเธอนี่โอ้โอ้ยพอก็ได้แล้วออกไปทั้งสองคนเลยออกไป อ้าวสีม่วงอย่างนั้นเหรอแล้วมันหมายความว่ายังไงกันล่ะ เฮ้ยหวัดดีเธอที่พิงชอบสนิกเกอร์นี้ไหมล่ะฉันน่ะชอบมากๆเลยสนิกเกอร์อันนี้มีไว้สำหรับชายชาตรีโดยเฉพาะเด้อขอฉันอันนึงได้ไหมอ่ะไม่ได้ไม่ได้อ๋ออย่างนั้นเหรองั้นถ้าเกิดว่ามันกลายเป็นแบบนี้ไปล่ะ ละลายช็อกโกแลตเกลซสีชมพูในไมโครเวฟแล้วนำไปเคลือบสนิกเกอร์ทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องครึ่งชั่วโมงเพื่อให้มันแข็งตัวติดกระดาษฟอยล์บนขนเทียมสีชมพูแล้วนำไปห่อสนิกเกอร์ แปรงขนให้เรียบและติดโลโก้ลงไป อีแหละสนิกเกอร์ฟูฟองสีชมพูโอ้เธอเอากลับไปเถอะ ฮ่าฮ่าก็กลายไปแล้วเชียว ท้องของฉันบอกว่ามันอร่อยเลิศ ท้องของฉันชอบกินขนมขบเคี้ยวที่สุด โอ้ยรูบิกนี้เล่นยากจังเลยแฮะ จ๊ะเอ๋ทำอะไรอยู่เหรอแมทขอลองหน่อยได้ไหม ขอโชคดีนะเพนนีสีฟ้า นี่หยุดหัวเราะเยาะฉันได้แล้วก็นี่ไงฉันทำสีน้ำเงินได้แล้วแค่นั้นมันพอที่ไหนกันล่ะเธอจะต้องทำให้ได้ทุกๆด้านต่างหากล่ะจะต้องทุกๆด้านเลยอย่างนั้นเหรออ๋อยากจังเลยฮะ ฉันรู้วิธีละก็นี่ไงเสร็จเรียบร้อยทุกๆด้านแล้วฉันทำได้แล้วใช่ปะล่ะยินดีที่ได้ช่วยเธอนะแมท <laughs> สวัสดีจ้าเพนนี่บลูดูสิว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉันฉันติดอยู่ในเยลลี่ด้วยล่ะมันนุ่มนิ่มมากๆเลยนะจะบอกให้ว้าวว้าวว้าวเจ๋งจังเลยเจ๋งจังแค่นี้ใช่ไหมล่ะทีนี้ฉันไปได้หรือยัง โอ้เยลลี่ก้อนนี้เด้งดึงเด้งดึงดีจังเลยเนาะโอ้ว้าวเยลลี่ก้อนนี้อร่อยมาก อร่อยสุดๆโอ้ยนั่นมันเยลลี่สำหรับกระโดดเด้งดึงของเรานี่นะเอากลับคืนมานะไอ้เจ้าหัวกลมเอ้ย โอ้ว้าวมันฝรั่งทอดกรอบขอชิมหน่อยได้ป่ะขอฉันด้วยขอฉันด้วย อีฉันกินแต่ของสีชมพูเท่านั้น ก็ยังชั่วหน่อย โอ้ยรสชาติพิลึกกึกกึ๋ยจัง มันจะต้องไม่ใช่สีฟ้าแน่ๆเลย ฮะว่าไงนะ ต้องอย่างนี้สิ สีชมพูอร่อยกว่าไม่จริงสีฟ้าอร่อยกว่าเยอะเลยเรามาพนันกันไหมล่ะอ๋อเอาสิเอาเลย โอ้ยสาวๆขนมของฉันหายไปหมดแล้ว โอ้ว้าวว้าวว้าวมียานบินลงมาจอดอีกคันแล้วเราควรจะทำยังไงกับไข่ฟองนี้ดีล่ะเธอ กินให้อร่อยนะแมท โอ้ไข่ดาวอย่างนั้นเหรอ โอ้ก็อร่อยดีนะ โอ้โอแกอยู่นี่ไปก่อนนะหนูน้อยสีเขียวอยู่กับเพื่อนๆของเธอนั่นแหละ คุณพร้อมจะดูหรือยังว่าไส้ขนมมีสีอะไร แทนแป๊บ คุณเดาถูกกันหรือเปล่าเอ่ย คุณชอบการท้าทายสีฟ้ากับสีชมพูของเราไหมคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะว่าพวกคุณจะเลือกสีไหนกันเหรอระหว่างสีชมพูหรือว่าสีฟ้ากันล่ะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามช่องของเรากดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเด้อคุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกสนานตอนใหม่ๆจากช่องทูม ทูมยังไงล่ะ